ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้าผู้ช่วยศาสตราจารย์นิธินันท์วิศเวศวร คณบดีวิทยาลัยพัฒนศาสตร์ป๋วย อึ๊งภากรณ์ ขอพระราชทานพระบรมราชวโรกาส กราบบังคมทูลเบิกผู้สำเร็จการศึกษา และผู้ได้รับรางวัลทุนเรียนดีทุนภูมิพล จากวิทยาลัยพัฒนศาสตร์ป๋วย อึ๊งภากรณ์ เข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานปริญญาบัตร ดังมีรายนามต่อไปนี้ ศิลปศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่งรางวัลเรียนดีทุนภูมิพล นางสาวพรทิพาจันทร์ทรงสกุล เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง นางสาวปริดาชัยยติฉัตร นายเอกวินวัฒนศรี นางสาวปันธารีจารุมา นางสาววิชยาตันสกุล นางสาวอริสราจันอาภรณ์ นางสาวอลิสาเข็มนาค นายปัทวิกรนฤมลชวลิต เกียรตินิยมอันดับสอง นายอรรถพลภูจอมขำ นางสาวสุกัญญาเห็นครบทั่ว นางสาวธนพรพรหมทองดี นางสาวเมวดีวิวัฒน์ทรงชัย นางสาวนดาสมุทรโคจร นางสาววรรัตน์สิริเลิศพันนา นางสาวสริยาเล่รัก นางสาวปุญญนุชสงวนชาติ นางสาวพิยพรมหากุศลพาณิชย์ นางสาวธัญลักษณ์ทัตพงศ์พรนิธิ นางสาวพัชรพรหุ่นเก่า ศิลปศาสตร์บัณฑิต นายกสิเดชงานดี นางสาวธัญรัตน์ม่วงกลาง นางสาวชยานิตเติมแก้ว นายชินกิจมั่นสกุล นางสาวชาลิตรางอกชัยภูมิ นายทัชพลเฉลยกุล นางสาวนิชารีชมพูศรี นายต้นตระกูลบุญธา นายภูริชยาล่าลุน นางสาวน้ำเพชรคงสมบุญ นางสาวบุญธิดาวรชาติวัฒนะ นางสาวปัทมาศสุขลิ้ม นายปิยธวัฒน์รักสุวชน นายพรเทพ วารินไพศาล นางสาวภัตราพรศรีวิไล นางสาวพันพิมลจันทรักษ์รังสี นางสาวพิชามนผ่องกมล นางสาวเพชรพุ่มพยุง นายภัทรเหมือนพลอย นางสาวภัทรพรรุ่งเรือง นายเมธาสิทธิ์วิลาเศษ นางสาวลลิดาดวงบุปผา นางสาววิริยาโกศล เรืออากาศตรีหญิงวีรนุชเพชรประสิทธิ์ นางสาวสลิสาชื่นวิเศษ นางสาวสสิการม่วงทิม นางสาวสิริเพชรตรีพุทธ นางสาวโสภิตอึ้งเจริญกุลนันท์ นายสิทธิสิทธิบุรี นางสาวสิริธรเพ่งผล นางสาวสุภัชราเสนวิรัตน์ นางสาวสุวิพิชาอิงภักกฤษชัญยู นายอภิวงศ์สินธนกิจ นายอรรถพลพิมาพันธ์ศรี นางสาววรศิริโคชกฤษ นายคุณันท์เนื่องนิยม ศิลปศาสตร์บัณฑิตเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง รางวัลเรียนดีทุนภูมิพล นางสาวสุรสวดีโกศลวุฒิ เกียรตินิยมอันดับหนึ่ง นางสาวนภัสสรสังสังวาน นางสาวณัฐิรีศรีทอง นางสาวพนิพาสุขารม นางสาวปัญญดาคล้ายทอง นางสาวณัฐนันท์ปราบกรี เกียรตินิยมอันดับสอง นายเกียรติยศพดุงฤกษ์ นางสาวพันไมายวารีมณีสิน นางสาวสุราลักษณ์ขาโนราน นางสาวสุดารัตน์จำปาทิพย์ นางสาวสนิชากรสำรองกิจ นางสาวพันรัตน์กุลรกิติวงศ์ นางสาวเอชรีศรีเทียม ศิลปศาสตร์บัณฑิต นางสาวธนิดาเพชรสุข นายธนศักดิ์เจมาเอะ นางสาวนภารัตน์พุ่มสว่าง นางสาวปันธารีเหมรักษ์ นางสาวพรพิมลธรรมนิยาย นายมนชัยมงอุดมปัญญา นายยศกรสังธีรธิติ นางสาวรุษดาทัพภาคิน นางสาวสุพัชนนท์สิริพยัคฆ์ นางสาวสุรสวดีศรีสวรรคาลัย นางสาวชนากรมนไตรเวช นางสาวชนิการมนโส นางสาวชนทิชาภารเวช นางสาวณัฐากรพรรัตนนิมิตร นางสาวดุสิตาพลทอง นายธนทัศน์มอบนรินทร์ นางสาวทานวิมลพรหมอุบล นางสาวพริมแพรวปันนะเจริญรัก นางสาวภัทราพรเอนุกูล นางสาวรำรดาแสงทอง นางสาววชิราพรรุ่งเรือง นางสาววิภาวรรณงามบุญฤทธิ์ นายศิรศักดิ์เพชรศรี และนายบุรีทัพภาคิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ